สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยุ้ยจะมาแนะนำค่ะผลิตภัณฑ์นะคะจาก Kriss ค่ะนี่ เป็นแบบนี้นะคะกล่องสีทองแบบนี้ เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูนะคะว่าวันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง นี่นะคะกล่องนี่ นี่เลยมีทั้งหมดนะคะห้าตัวด้วยกันค่ะเดี๋ยวยุ้ยจะมาแนะนำนะคะว่ามีตัวไหนใช้อะไรบ้างเพื่ออะไรบ้างนะคะซึ่งจากที่ยุ้ยใช้มายุ้ยว่ามันดีมากๆเลยนะคะยุ้ยเลยอยากจะมาแนะนำนะคะให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์จาก Kriss นั่นเองค่ะซึ่งอยากจะบอกว่าทั้งห้าตัวนี้นะคะเป็น placenta ทำให้ผิวขาวใสแน่นอนสาวๆต้องรู้จัก placenta กันทุกคนนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยุ้ยขอมาแนะนำนะคะเริ่มที่กันตัวแรกกันก่อนดีกว่าค่ะนี่เลยนะคะสำหรับตัวแรกค่ะ เป็น Placenta Gold นะคะ Essence Skin ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นน้ำตบ ช่วยในการนะคะปรับสมดุลของผิวหน้าของคุณนะคะให้ดูขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะนี่ผ่านไปแล้วหนึ่งตัวตัวที่สองตัวที่สองนี่เลยนะคะเป็น Placenta Gold ค่ะ Repair Essence นั่นเองนะคะซึ่งตัวนี้ค่ะอยากจะบอกว่าเป็น Essence นะคะที่มีความเข้มข้นมากๆนะคะทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยนะคะดูเด็กดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นเลยนะคะสำหรับ Placenta ตัวที่สองตัวนี้และตัวที่สามนี่เลยนะคะ Placenta Gold นะคะ Whitening Cream เป็นครีมที่มีเนื้อเจลเข้มข้นมากๆนี่นะคะเข้มข้นมากจริงๆค่ะซึ่งตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นเนื้อเจลค่ะที่เขาบอกว่าทำมาจากพืชนะคะซึ่งพืชนี่นะคะก็ช่วยจะขับสารพิษนะคะออกจากผิวหน้าของเราให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนะคะรับอะไรสิ่งใหม่ๆได้เข้าไปมากยิ่งขึ้นค่ะและตัวที่สี่นะคะตัวนี้เลยค่ะเป็น Eye Cream นะคะซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยให้นะคะร่องลึกต่างๆริ้วรอยต่างๆนะคะใต้ตาของเรานะคะให้ดูเต่งตึงให้ดูอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้นนะคะตัวที่สี่ตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะคะจริงๆสาวๆต้องควรใช้กันนะจ๊ะสำหรับ Eye Cream นั่นเองค่ะทาเช้าเย็นเช้าเย็นเนาะและตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือ Placenta Gold Emulsion ค่ะซึ่งตัวนี้เขาบอกว่ารวบรวมเลยนะคะสรรพคุณทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาอยู่ที่ตัวนี้นะคะและก็มี oil เป็นส่วนผสมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรามาตบๆนวดๆถูๆบริเวณหน้านะคะก็จะทำให้เรารู้สึก fresh มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะครบแล้วนะคะทั้งหมดห้าตัวนะคะที่ยุ้ยใช้เป็นประจำนะคะสำหรับ Kriss นะคะ Placenta เซตตัวนี้นะคะอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้กันรับรองว่าใช้แล้วจะติดใจนะคะหน้าขาวกระจ่างใสเนียนเด็กเด้งไปอีกหลายปีแน่นอนค่ะบ๊ายบาย
มีหลายคนถามเข้ามาว่าทำไมกุ้งแต่งหน้าไปทำงานทุกๆวันเนี่ย หน้าของกุ้งถึงไม่มีสิวไม่มีริ้วรอย แต่ยังคงดูใสสดชื่นอยู่ตลอดเวลา วันนี้กุ้งมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกับตัวนี้เลยผลิตภัณฑ์ที่กุ้งใช้อยู่เป็นประจำ บอกเลยว่าเพียงขั้นตอนเดียวค่ะ ก็สามารถที่จะช่วยให้คุณค่ะ มีผิวหน้าที่ขาวกระจ่างใสได้ง่าย ๆ และก็ขั้นตอนการทำความสะอาดผิวหน้าของคุณ ขั้นเดียวจบพบความสวยได้เลย กับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ Kiss Royal Gold Caviar Oil Foam ค่ะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าที่กุ้งชื่นชอบมากๆ แล้วก็ใช้ดีมากๆด้วย เพราะว่าเขามีส่วนผสมรวมไปถึงสารสกัดที่มีคุณสมบัติที่เยอะมาก หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาแกะโชว์ให้กับเพื่อนๆได้เห็นกัน ขวดของเขาโอ้โห แล้วก็ที่สำคัญ
ไฮโซมาก
บอกได้เลยว่าใครที่อยากจะมีผิวหน้าขาวสวยใสเป็นธรรมชาติ ตัวนี้ช่วยคุณได้แน่นอนนะคะ กับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าที่กุ้งมั่นใจ ต้องตัวนี้เท่านั้นค่ะ กับ Kiss Royal Caviar Oil Foam เท่านั้นค่ะ